อ่าติทุกคนบ่ทานนี่ได้ละ
ถ่ายมา
โอ้ถ่ายกับปลาโตครับบัดนี้
กินข้าวกับตำมะฮุงทุกคนมื้อนี้พ่อใหญ่อูมากิน
อืมบ่แม่นทำได้กล้า
ใหญ่อูปลาโตบัดนี้
ข้าวนำ พ่อใหญ่อูกินข้าวนำมื้อนี้ทุกคนนี่ ตำมะฮุงคือเก่า กับปิ้งซีน อ้าวหลาน
อร่อยอร่อย
ปิ้งซีนนี่
อร่อยเลย
มาทุกคนกินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ตอนเที่ยง
ขอฮะ ขอฮะ
ข้าวฮ้อนๆนี่ข้าวสวีดอกอัญชันเรียบร้อย ตอนนี้ได้ตุกเลย กินข้าวมา
อืม
ใส่กล้องล้างเอามันจะงาม บ่เห็นตัวเองก็อย่า
เสียนขออีกแล้วล่ะ
ฮะ
ก็เห็นเหรอก็อ้วนไปนี่อีก
สบายดีเด้อทุกคนกับสบายดีเด้อจ้ามื้อนี้
มันมันมันนี่พวก
ทำมา
มาพบพ่อกันนี่แล้วก็ซาจิวคนเก่าคนเดิมพี่น้องเอ้ย ตำมะฮุงอีกแล้วมื้อนี้ทุกคน
อืมง่ายโด พอดีบ่ายสอง
พ่อใหญ่พ่อใหญ่อูมากินข้าวน้ำมื้อนี้ทุกคนเลย
บาง
บ่ายสอง
เอา มายังตัวน่ะ
บางข่าวไหม
เออ
บางข่าวไหมนะ
เอา นั่งลง ตำมะคุงแซ่บๆพี่น้องเอ้ย กินข้าวอยู่ไหนอยู่นะ ดูข่าวไหมพ่อ
หืม
อ่ะขอไปอยู่ฝั่งเบิร์ดปะฮะ
ดูข่าว
เอากินข้าวห่อนยัง
กินข้าวอัญชัน
อืม
ต้นตะกร้าแล้วมัน
แซ่บบ่เฮ้ย
ยิงท้องมาจ้ะ
มือบ่บายเหรอ
ไปสิตด
มันสุกอยู่บ่ละขาวอันซันน่ะแซ่บเด้อ
กระเบื้องเอาก็คือขมุกไปแล้ว
บ่สุกเปล่าวะ
เอาเนื้อมก
มันก็เป็นอย่างนี้มันแข็ง
ว่ามือบ่บายเผ็ดนะป้อนตะกร้านะมันกินเลย
บายเล็กกูคน อะไรเจ้า
ใช่แล้วมันยังเบิ่งอ่ะ มันบกดนะมันกดบ่เป็นเนาะ
หมอมันจะกดอย่างเดียว
อืมอันนี้ยังไม่คือไม่กดบ่เลื่อนนะ
มือมันน่ะ <laughs> นิ้วมันเลยนิ้วโอ้
เขาก็เฮียนเลย
<laughs> มันเด็ดนะ
มันจะเลื่อน
เขาก็เฮียนเลือด
มันบ่เบิ่งแล้วเธอมันจะเบิ่ง
<laughs> เลื่อนอย่างเดียว มันทำเดียว
รูปอย่างเดียว
อืม
อืม
อ่ะคือว่ากินข้าวพี่ค่ะ
ฮะ
คือว่ามันกินข้าวอยู่พี่ถ้าสิรู้หนึ่งข้าวคนเดียวก็สิหนึ่ง
ขันมา
เนาะ
เมื่อขันมาให้แล้ว
เอาไปใช้เนาะ นั่นเราไปนะ จะกระถามเมื่อกันด้วย
แล้วมาเห็ดบุญ
ไม่บุญอยู่บ้านบ่ โอ้ยกินแล้วก็เมื่อแหละ
นะ
อืมกินข้าว
แต่หมูเนี่ย
โอ้ยทานเบิดเลย ทานก็ลงไปอ้าว เกลือหมู สามสี่โมงไปเกลือหมู
เออ
สี่โมง
เอาใส่ปากได้เพาะ เบิดแล้วบ่
เดี๋ยว
มะกอกนะเขาเก็บมือนานมากเลยเขาเอามาปรุงไว้ ปรุงไว้ค่ะ
ดกหรือเปล่า
สุกเสยนะกกของคุณเจ้า ก็กก อืมบรรยากาศแดดแดด
เจ้าห่อ เจ้าน่ะห่อไว้เดี๋ยวนี้นะก็เจ้าน่ะเฮ็ดไว้แล้วนี่น่ะ
ใช่ยัง
มื้อเช้ามีลงใส่อย่างเดียว
อืม
เออ
กลางคืนมีแต่มื้อแลงมีแต่นอนกลางเว้นเจ้าพากันห่อเลย
อ๋อช่วยอะไรนะ บ้านเฮามันยังเที่ยงนะ
ห่อไว้
อืม บ้านเฮายาตอนเที่ยงแล้วพอมื้ออื่นน่ะตอนเพล
มันเพลเหรอ
เขาเจ้าเปลี่ยนเลยได้บ้านอื่นน่ะ
อืมเขาก็ว่าอยากยายแต่เช้าคือกัน
บ้านด้านก็เปลี่ยนแหละ บ้านด้านก็ยามมื้อเช้าหลังจากใส่บาตรแล้วก็ย้ายเลย
ก็สิไปยายตอนเพล ยายขาวไปสิไปยายตอนเพลแล้วเลยจบ
บ้านเท่านี้คือกันแต่กี้ก็คือบ้านเฮาแหละเที่ยงก็ยาย
บ้านเฮาเป็นยังสิมีพาเขาเพลอยู่ได้บัดนี้
นี่เขาเจ้าเฮ็ดใหม่แหละ เขาเจ้าเปลี่ยนล่ะ
อืม
ครับเดียวตอนเช้าแล้วแล้วเลย
มันก็ น้องไปนั่งกับเขาเลยผ้าเขาเนาะ
อืม
อืม
เจ้าบ่ยาก ได้ยามได้ก็ได้กินคือเก่าหั้นแหล้ว
อืมกินคือเก่าแหล้ว
เพิ่นก็บ่ได้เพิ่นก็ มาถวายให้
ไม่นั่นบ้านไม่ให้เจาะแล้ว
มันห่อกับประดับดินเห็นเทศเห็นภาพอีจัง บ้านอื่นนั่น
อืม
ที่เดินเพจเนาะ
บ่ายโมงสองเขาลงสามโมงเขาจะยังเทศก่อนได้
ยายเลยบะ
อืม
แล้วบ้านเฮาบ่ยายเลย
บ่ได้เทศ
นายยายเลยบ่บ่ได้บ่ได้เพจบะ
มันสิมาเทศมันมีเทศ
ยายแล้วก็ขึ้นมาเขายายแล้วขึ้นมา
คือเห็นนั่นน่ะ
บ้านหนองไข่น่ะเขาเจ้าไปหัวโฮมกันก่อนไหน
ก็ตอนย้ายเหรอเฮ้
เพจแต่ก็ไม่ยาย
เทศพวกย้ายก็ย้ายพวกเทศก็เทศแต่ว่า
อืม
เนี่ยมันนั่นจ้ะ
บ่ได้เทศ มีแต่เปิดเอาเปิดลำ
บอสอันตอนห่อเขาน้อยนะ
เปิดลำห่อเขาประดับดิน
คือไฟลงไฟใหญ่
บ่ได้เทศแต่บิ
มันบ้านของไข่กับประเทศเขาหาได้
เฮ็ดอยู่เฮือนปลาแม็กเฮ็ดแล้วก็ปุ๊บก็เมื่อเฮือนใหญ่เฮือนเดิมเฮือนเข้าแป๊ะ
ยายยังมื้อเช้าแม่นความเจ้าแล้วแล้วก็แล้วตอนเพลนก็ไปไปพามาเนาะ
พระเจ้า เออ
ไปมีเวียกหยังก็ไป
เมื่อเลย
อืม ตอนเพลนยังถืออันนั้นอยู่
ใส่บาตรแล้วครับยายเลยพระเจ้าเนี่ย
นั่นน่ะ ตอนเช้าเขาก็เฮ็ดแต่ว่าข้าวตอนเช้าก็แล้วข้าวเพลนก็บ่เฮ็ด
ไม่ใช่บะ
แล้ว เพลงมีแต่พวก
คงยาคูบ่ได้มาเนาะมีแต่ยาคูบ้านเฮาเอง
มีแต่พวกเพลนะ มีแต่พวกกัน
ยาคูก็ยาคูบ้านเฮาเอง
เมเม พวกค่ำจังหันเพลนั้นลงไป
อืม
เนาะ
ไปเพลจ้ะ
บ้านเฮานะบะ เอามาตอนเพลมาลง
ผู้มีก็ลงผู้บ่มีก็บ่ลงแล้วแต่
เลี้ยว
แล้วแต่
เออแล้วแต่เพล
ปกติก็ตอนเพศนะเขาจะย้ายของเขามา
อืมไปตอนเพลเหรอ
บางคนกับบ่เอายามซ้ำบางคนก็ยามมื้อแรกตอนเพศบางทีก็ทาน
อืม แล้วแต่ไผมีแนวกินบ่มีแนวกินนะลงเช้าแล้วเพลลงเพลแล้วเช้า เบิ่งหน่อยปลาเค็ม
อะไรอันเนี้ย
ปลาเค็มอ่ะ
อันนี้บอกเค็ม
อืม
อืม
ปลาทูเข้ม
ทูธรรมดา
เออ
ทูธรรมดา
รู้ว่า
เออโอ้จะไม่ปลาเค็ม
เก็ดเก็ดนะ
หักเนื้อมันแหน
ปลาเก็ดแข็งอะไรปลาทูนี่นะ
ที่เก็ดแทน
โอ้
ไปดูหน่อยคือของเฮาน่ะแซ่บกว่า
อืมปลาเนี่ยมันอันนี้มันแซ่บปลานี่นะ
ขอพันมัก
โลหกสิบบาท
หักปลาทูอัน จะนอกแล้วนอกกระดับปลาทูหน่อย
ว่าก็ไม่ได้คิดค่า
นอนโพกเลยบ่เอา
บ่เป็นเลือดนะ หากกดบ่เป็นเนาะ มันจะเลือดอย่างเดียวนะมันกินหาเด้
ป้อนนะพ่อใส่ปากนะ เอานะ
เลือดหาเน็ตปูไปแล้วมันก็อันแล้วมัน
อืม
ปุ๊บลงกระหลังปุ๊บ
โยนบ่
ไหวเนาะเรื่องเติมๆมาเจียว
อ้ำ อ้ำกับ
หน้าวันนู้นปุ๊บ ดูสักพอ
เพราะเราพาก็เป็นกูดของนางบีอยู่เพื่อนก็เป็นกูดเนาะบี เป็นหยัง
แดงค่ะ
เป็นกูดเป็นจ่อง แล้วคนละภาคก็ไปตู่นะคือกัน
บ่ตัดเมื่อเมื่อเน็บเนาะ
เอามาเน็บเน็บก็พอ
มันนี่บริยะหักเอาหักหักเอาเยอะนี่
สวน สวนหน้าเฮือนมั่งถิ่มมันเลยเด้
ยังไปติด
มันต่ำ
ฮะ
โอ้ไปเฮ็ดอยู่โชคเข้าไป
ข้างหลังมะ
อืม
เพื่อนเราอยู่หม่องไหนอยู่หม่องอัน ทางไหน
ทางลงพูน
ตรงคลองบ่
มา
บ่อยู่โน่น
ย้อน ทางไป บ้านภูมิ
เป็นทางตัด
ทางไปมันพุ่มบ่
เป็นทางตัด
เปลี่ยนทางใหม่
หลังเดียวนั่นน่ะ
ทางไหหน้าน่ะบ่ทางผมบ่
อืมแค่ไม่น่า
เออทางไหนนะ
อ๋อ
แล้วมันอยู่ซอยในสิ ถ่ายมือเลี้ยวเข้าไป มันตะควันกับงามเพราะว่าของผมเป็นใบกูด
อืม
เบิ่งหน้าตาพญอูน พี่น้อง
หล่อคือเก่าเนาะ
<laughs>
ปลาโตสำว่าย
ปลาตัวมันจะกระดูก
ปาโตซู
มันจะกระดูก
<laughs> โซ่โซ่หุ่นโซ่หุ่น
เราโซซีแพค
ตัวซีแพคซีแพคซีแพค
โซซีแพคคน
อะฮะ
มันจะซีแพคื
อ ม
เจ๊ว่าแบบ
พี่น้อง
ไหว
ว้าวนางอันนี้สกปรกมากเลยเธอน่ะฉีกปลาแดกอ่ะ
อืมแซ่บพี่น้องปลาแดกตอนปลาแดกตอน
อุ่น กิน เช้าเย็นเออมันเช้ามันเย็นแล้ว
ข้าวกำ
เอาดอกอัญชัน
ข้าวดอกอัญชัน
อืมเค็มเลย จำได้พวก
นี่
เบิ่งคักใช้ขนาด
ก็เดี๋ยว
เบิดเฉยแซ่บ อืมตำน้ำได้แซ่บน้ำนั่นพี่น้องเออตำมะฮุง หมดตำมะฮุงกับแกงละไม้ อาหารบ้านเฮานะเท่านั้นแหละ ไม่มีหยังมากมาย
น้ำได้บ่
แซ่บแซ่บตำมะฮุงพี่น้องค่ะวันนี้จิวเขาจะคิดว่าสมิสก่อนเด้อทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าแซ่บแห้งขบีจนได้สั้นหัวเข่าใส่
ล้มอยู่ซื่อโอ้ยเว้า
ใส่เสื้อสีม่วง
บ่ได้กินข้าวหลายได้อเฮ้ยนะกินแต่ผักหวาน
อืม
เอาก่อน